สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องสู่คู่สู่คนนะครับมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับช่องบ่าวเล็กพาแซ่บ หาแต่แนวแซ่บๆมาสู่กินคือเก่าครับพี่น้องมื้อนี้อ่อม อ่อมกระดูกอ่อนหมู แบบนี้เลยนะครับ ใส่ผัก กระดูกอ่อนหมูเฮา มามาพี่น้องกินข้าวเช้านำกันนะครับมื้อนี้ข้าวเช้าก่อนทำงานนะครับผม อืมเสียงนกจะหลายเนี่ยเด้อครับยามมื้อเช้า นกหลายนะครับบ้านบ่าวเล็กมาพี่น้องคำแรกแหกหมานแซ่บๆแล้วกัน เปื่อยๆ อืม อืม กระดูกอ่อนกึดๆเลย อืม ใส่ผักสดๆพี่น้องแซ่บผักหอม หอมผักนะครับ หอมข้าวคั่ว อืม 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 กระดูกอ่อนก็แข็งอ่ะ กินแต่อันกินได้นะ อันไหนกินบ่ได้ก็อย่าไปฝืนนะพี่น้อง ตัวแข็งก็แข็งนะครับกระดูกอ่อน คักแต่น้องมัน แซ่บคักนะครับผม อืม อืม คักเลยตัวนี้ อืม พอแล้วพี่น้องมันนี่เปื้อนเบิดนะครับผมแหนกระดูกอ่อน อ่ะ แซ่บนำกันมานี่อ่อมข้าวคั่วนะครับใส่ปลาแดก อ่อมกระดูกหมู ใส่ข้าวคั่วใส่ปลาแดกใส่ดอกหอม มีผักก็มีดอกหอมนะครับมีผักกาดดอกโอ้ยหลายอย่างพี่น้องผักชีลาว อิ่มจนเอียขอโทษขออภัยครับ มื้อหน้ามีหยังมาสู่สู่กินแซ่บๆครับพี่น้องก็รอติดตามรับชมนะครับ มื้อนี้เสียลาไปก่อนครับ โอ้ยอิ่มครับพี่น้อง มื้อหน้าพบพ้อกันใหม่นะครับผมมื้อนี้บ๊ายบาย ครับ โอ้ยอิ่มคักแซ่บ ข้าวเบิดหลายเติบนะครับมื้อนี้ข้าวเบิดหลายเติบ